เอาสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคในการขึ้นเลเวลกันครับ ว่าเราจะขึ้นเลเวลยังไง แล้วก็ฟาร์มยังไงบ้างนะครับ วันนี้มี trick มาให้เล็กๆ น้อยๆเผื่อเพื่อนๆเอาไปลองฟาร์มดูนะครับสำหรับ Legend YMIR เนี่ยเลเวลเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับในการที่ทำให้เราเนี่ยไปได้ต่อแล้วก็ฟาร์มได้ง่ายขึ้นเองนะครับแล้วก็สำคัญที่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเวล 43 เนี่ยมันจะเปิดโลกใหม่เรียกว่าเป็น quest ใหม่แล้วกันนะครับแล้วมันจะทำให้เราไปต่อได้ค่อนข้างเร็วขึ้น เพราะว่าเกมนี้ quest ค่อนข้างจะได้ EXP เยอะมาก แต่เขาก็แจกแจง quest ค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งนะครับ quest อาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็จะมีตามเลเวลขึ้นไปนะครับ เราสามารถเช็คได้ที่ ตัวคำว่าหลักนะครับ ตรงนี้แล้วจะมีเนี่ยเห็นไหมเต็มแล้ว ซึ่งมันก็ขึ้นง่ายนะครับ แต่ว่า EXP ได้เยอะเห็นไหมได้ตั้ง1ล้าน6นะครับ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเติบโตเร็วขึ้น พลังเพิ่มขึ้นเลเวลขึ้น stat เพิ่ม งั้นทำยังไงให้ช่วงเวลาที่เราติด cap ของเลเวลเนี่ยมันไปได้ต่อนะครับ ตอนที่มันติดเนี่ยจะประมาณเวล 40 ใช่ไหมครับ แล้ว 43 เนี่ยอีก 3 เวล ผมมองเลยว่าค่อนข้างขึ้นช้ามาก ผมเองก็เป็นคนที่เติมนะครับ นี่ก็เติมไป 8,000 กว่าบาท ก็ได้ประมาณพลังอยู่ที่ 67,000ยังไม่ทำต่อนะครับ แล้วก็เลเวล 42 ก็ขึ้น 43 แล้วอีกประมาณ 64%นะครับ ประมาณนั้น ทีนี้ผมมีเทคนิค อย่างแรกครับวันหนึ่งเนี่ยปกติเราอ่ะอาจจะไปทำภารกิจใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำวลาฮาวลาฮาเนี่ยมันไม่ได้ XP เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะได้ของเยอะ ซึ่งของที่เราได้มันจะเป็นพวกของเอาไว้เป็นสีฟ้าแล้วเอาไปขายได้ หรือว่าเอามาทำตีบวกเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ของมาเนี่ยอยู่ที่ตัวแล้วแหละนะครับ ก็มาตีขึ้น บางชิ้นก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะมันไม่ค่อยได้เออนะผมก็ฟาร์มอย่างเดียวแล้วก็มาตีบวกเองนะครับ ส่วนใหญ่ งั้นเวลาจะเลเวลให้ไวเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ของนะครับ เราต้องไปลงมันด้วย แต่พอเราลงได้แล้วอ่ะ ลงได้ของแล้วนะ มันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะลงแล้วได้อะไรละผมรู้สึกว่าถ้าลงก็คงจะลงชั้นแรกแล้วก็เก็บให้ไวเก็บชั่วโมงให้หมดนะครับหรืออาจจะดองไปก็ได้นะครับ มันจะมีต่อวันแล้วหรือซื้อบวกก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าถ้าของไม่แน่นมากพอเนี่ย มันฟาร์มมันก็เปลืองเวลาเฉยนะครับ มันจะช้าลง ซึ่งเลเวลผมว่า มันไกลกว่านะครับ ถ้าเวล43ขึ้น หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าเอาง่ายว่าคอได้ของฟ้าครบแล้วเนี่ย ดันเนี้ยก็ลงวันละชั่วโมงก็พอแล้ว นะครับ แล้วก็ถ้าลงจะลงกับชั้นประมาณ1กับ2พอนะครับ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ทีเนี้ยก็จะมีพวกภารกิจใช่ไหมครับที่เราควรทำอยู่แล้ว อันนี้เป็นปกติก็ต้องทำรายวันให้ครบนะครับจนหมด ทีเนี้ยปัญหาคือพอเราทำรวมๆแล้วเนี่ย XP เราจะรู้ได้ไงว่าขึ้นวันหนึ่งเท่าไหร่ มันเยอะน้อยเนี่ยทำยังไงนะครับ อย่างแรกถ้าของคุณแน่นพอเนี่ยคุณจะสามารถลงชั้น 3 ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มหรือยืนผิดนะครับเราจะตุยได้มาเดี๋ยวผมลงชั้น3ให้เพื่อนดูนะครับเวลาฟาร์มนะฮะเราจะต้องมาที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมให้วิธีการคำนวณเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้งานนะเพราะว่ารู้สึกว่าฟาร์มเร็วต่อวันมากอย่างน้อยๆเนี่ยคุณได้ XP ประมาณ 40% ต่อวันเลย นะครับเอาแบบ 24 ชั่วโมงอะไรเงี้ยหรืออาจไม่ถึงก็ได้ครับประมาณมันจะเยอะกว่า 40 นะอยู่ที่การฟาร์มอ่ะ ตรงนี้นะครับมันจะมีตรงกลางเห็นไหมครับเป็นธงแล้วก็แสงมันจะสว่าง กว่าปกติ อยู่ตรงจุดประมาณนี้นะครับ แล้วให้เราเนี่ย เดี๋ยวผมลองฟาร์มแบบปกติที่คุณยืนฟาร์มนะครับปกติเราก็แบบโอเคมีของแล้วเนี่ยลองฟาร์มหน่อยซิเราก็ปล่อย bot ตรงนี้ใช่ไหมฮะกด คุณสังเกตไหมว่ามอนที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย มันมีโอกาสตีเราโดน ซึ่งอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวรอตอนที่แบบ มอนเยอะๆก่อนมันจะมาเรื่อยๆเนี่ย มาไหมมันจะเข้าหน้าหลัง เข้าหน้าหลัง ปัญหามันอาจจะไม่ตุยคุณอาจจะไม่แตก แต่ขวดเนี่ยมันจะค่อนข้างเจน เร็วมากเพราะว่าเราโดนตนตีตลอดแล้วตีเร็วเห็นไหมครับ โดนเลือดเหลวไหลไวมากปกติเราจะแบบว่าขวดยาเนี่ยอาจจะใช้ประมาณ 2-3 วิกดทีแต่นี่คือกดทุกวินาทีนะครับเห็นไหมครับเราจะยืนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เลือดอ่ะ ถ้าให้ผมยืนนานกว่านี้ ยังไงก็เกินครึ่งหลอดแล้วก็ตุยเลย แถมขวดยาก็หมด เร็วด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มได้ก็ตาม พอจะเห็นภาพใช่ไหมเห็นไหมเลือดมันสู้กับ น้ำยาไม่ไหวแล้วขวดยาไม่ไหว นะฮะและอีกอย่างคือ อะไรหมดฮะสเต็กเนื้อหมด เขาเรียกว่าอาหารหมด แต่ผมจะให้ดูตอนไม่มีอาหารก่อน เห็นไหมพอเทียบกันแล้วเนี่ย ตอนนี้เหลือครึ่งหลอด ทีนี้คุณดูวิธีการฟาร์มแบบใหม่นะฮะ อาจที่หลายคนอาจจะไม่ใช้ผมว่าเกมแบบนี้ใช้ได้กับทุกรูปแบบของการลงดันเลย เราต้องมายืนตรงนี้ครับ ให้สมมติว่าเราเจอมอนที่เป็นแบบนี้เหมือนกันเสกออกมาซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีซ้ายขวากลางแล้วก็ขวาอีกทีหนึ่ง ซึ่งเวลาเขาเสกเราก็นั่งดูได้นะตีก่อนแล้วนั่งดูว่าเสกตรงไหนบ้างแต่เห็นไหมว่ากระจุกมอนมันจะชัดเจนว่าอยู่ประมาณไหนนะครับ เนี่ยให้เพื่อนๆเดินไปสักหน่อยหนึ่งแถวๆนี้ ประมาณกึ่งกลางถ้าตรงกลางเลยเนี่ยไอได้มันก็ได้แหละแต่ว่ามันจะไม่โดนแถบซ้ายล่างมากนะครับเดินเถิบมานิดนึง ให้มันอยู่กลางที่สุด เนี่ยให้มองกลางๆที่สุดแล้วให้ตัวเราอะ หันหลังให้กับกำแพงเพราะแบบนี้มอนมันจะไม่เกิด แถวๆนี้ นะครับหรือจะอยู่ติดก็ได้แต่ว่าคุณต้องระวังด้วยว่ามันอาจจะ ไม่โดนรอบตัวนะครับฟาร์มช้า ยังไม่พอนะฮะมันจะต้องกดตรงนี้ก่อนครับตั้งค่าซ้ายล่างปั๊บเข้าไป แล้วเพื่อนๆก็ไปที่อัตโนมัตินะฮะเห็นไหมแล้วมันจะมีคำว่าระยะ นะครับให้เรากดตีก่อน เห็นระยะไหมฮะ มันจะบอกว่าเราตอนนี้ระยะแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าระยะใกล้เนี่ยเวลา search เจอมอนเนี่ยมันก็จะน้อย เนี่ยพอตีมันก็จะหวังแค่ลูกศรเนี่ยชิ่งไปด้านหลังนะครับ แต่ว่าตัวเราอ่ะอยู่ที่เดิมก็จริงปัญหาคือรอบกองที่มันอยู่เนี่ยมันมาไม่บ่อยแต่ผมมองว่าไม่แย่นะเห็นไหม เนี่ย มันก็ได้เกี่ยวมอนมาตลอดเวลาแต่มันจะมีจังหวะหนึ่งที่หมดเห็นไหม บางที่มันอาจจะดีแต่ที่เนี่ยไม่ใช่ เพื่อนๆอาจจะต้องขยาย ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นี่ให้มันอยู่ประมาณเนี้ยกำลังดีผมคลิกไว้ประมาณ 22 23 ประมาณนี้ นะฮะ ทีเนี้ย ได้แล้ว มันจะวิ่งไปหามอนแบบนิดนึงเดินแบบไม่ห่างกำแพงเกินไปนี่ประมาณเนี้ย เนี่ยสุดทางไปยืนประมาณนี้พอดีเป๊ะทุกครั้ง แล้วคุณดูนะว่าขวดยาผมอะเห็นไหมมันจะไม่ค่อยกดบ่อย ถึงมันจะกดบ่อยเนี่ย มันก็ไม่มากกว่าเราไปยืนตรงกลางให้โดนมอนซ้ายขวาหน้าหลัง เพราะแบบนี้มันจะเคลียร์ซ้ายหมดเลยหมดในคราเดียวแล้วก็กลาง มันจะมีจังหวะที่มอนตีเราน้อยมาก อย่าให้ดูประมาณสัก30 วิ1 นาทีอะ เพื่อนลองดูนะฮะ ยิงไป เห็นไหม ขวดยาไม่ได้กดเจนเหมือนตอนแรกแล้ว ชัดเจนไหมฮะ แบบนี้ทำให้เราซาสบายขึ้น อย่างที่2การกด skill ส่วนตัวใช้ skill แบบนี้นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ เนี่ยผมจะใช้ skill skill แรกเป็นฝนพายุลงมาก่อนแล้วก็ระเบิด แล้วก็ buff แล้วก็ยิงค้างนะครับ แล้วก็ยิงลงอะไรทุกอย่างจะไม่ได้แล้วก็ยิงพ่นไปเรื่อยๆนะครับก็มีแค่นี้แหละที่ skill ที่ผมเซตไว้ ง่ายๆเลย ถ้าแบบแรกเนี่ยผมก็ใช้แบบนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบอ่ะเราจะเอาแบบไหน ลำดับตรงนี้ช่างมันไม่ต้องกดอะไร กดแบบปกติเสมอก็แล้วแต่นะครับอันนี้ให้คัดเอาเอง ประมาณนี้ ก็ให้ลองยิงไปก่อนถ้ารู้สึกว่าไม่ work เราเดินยืนไม่ไหวเนี่ยผมก็จริงๆก็ยืนไม่ไหวละ อาจจะเถิบไปนิดนึงครับตรงนี้ ตรงนี้มันจะไม่เจอมอนตรงข้างขวาแทนละเพราะว่ามอนมันเยอะ แบบนี้มันจะได้มอนทีละกลุ่ม นี่เห็นไหมมันจะเป็นกลุ่มเลยเราจะตีมันหมดค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่ามอนที่ gen มันจะน้อยนิดนึง มันจะมีข้อเสียก็คือมอนอาจจะไม่เยอะเท่าตรงนู้น แต่ถ้าคุณยืนไหว แนะนำเลยแต่แบบนี้เลือดจะไม่เคยไหลนะครับพอ อันนี้จะดีกว่า เดี๋ยวให้ดูสักพักเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ไหมครับ เกมนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งเรื่องการโจมตีอ่ะทุกอาชีพจะเท่ากันหมด เกมนี้วัดแค่เรื่องของ damage เป็นหลักแล้วก็การเคลียร์มอนเร็วนะครับ ซึ่งการตีคนโจมตีเร็วไม่ต้องทำเหมือนเกมอื่นที่แบบมันต้องทำการโจมตีเยอะ เห็นไหมมันจะเคลียร์ทีละสองมันอาจจะไม่ได้เคลียร์แบบค่อนข้างเร็วอย่างที่ ตรงกลางนะครับตรงกลางมันมีแบบได้3กลุ่มเลยไงแต่ปัญหาเราจะยืนไม่ไหวแทน แบบนี้เรื่อยๆ เห็นไหมขวดยานี่คือแทบไม่แตะละ ลองดูเรื่อยๆนะฮะ นี่ยังไม่กินอาหารนะเพราะกินอาหารผมจะอยู่ตรงกลางได้ต้องกินอาหารด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมมันก็จะได้ซ้ายกับกลาง แต่ไม่ได้ซ้ายขวากลาง แต่มัน save มือเรามากนะครับ การยืนเรา นี่สังเกตเลยบางทีมอนก็เยอะบางทีมอนก็น้อย ซึ่งทีเนี้ย เราอยากรู้ใช่ไหมว่าฟาร์มเนี่ย ได้เท่าไหร่ ฟาร์ม ตรงนี้ได้เท่าไหร่ หรือว่าตรงที่คุณอยู่เนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็แอบใช้ตัวของ ChatGPT เข้ามาช่วยนิดนึง เพื่อให้การคำนวณเนี่ยมันดูเร็วขึ้น นะครับ ซึ่งมันก็ช่วยได้นะ อาจจะไม่เร็วมาก ผมแนะนำให้ใช้ Gemini นะครับ เพราะว่ามันอาจจะค่อนข้าง ฟรีด้วย มันเป็นการคิดคำนวณง่ายๆครับ ตอนนี้คุณอาจจะฟาร์ม ลองตีดูก่อน 1 ตัวได้เท่าไหร่ คุณอาจจะต้องลองตีดูก่อน แต่ว่าผมแนะนำให้คำนวณแบบว่า 2 นาทีตีเท่าไหร่ ส่วนที่ผมใช้คำนวณนะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มมอนได้ประมาณ EP คือ 0.1742 ตอนผมคำนวณนะ อันนี้คืออันเก่านะครับ ไม่ใช่ล่าสุดตัวนี้นะ อันนี้คือกินอาหารแล้ว ก็คือ 3 นาทีนะครับ ผมจะได้อยู่ที่ประมาณ 0.1742 ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็ถามว่า ผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ ในการฟาร์มนะครับ ผมก็เลยไป search ChatGPT มา ใช้ Gemini ก็ได้นะครับ นี่ มันก็บอกมาว่าเราจะใช้คำนวณสูตรยังไง ถ้าเพื่อนๆแบบคำนวณเองก็คำนวณเองได้นะครับ อันนี้แบบประมาณเอา ถ้าเกิดว่าผม ฟาร์ม 20 ชั่วโมงนะครับ มันก็มาหารบวกลบกันได้ 1,200 นาที แล้วก็ หาจำนวนรอบของ 20 ชั่วโมงนะครับ เท่ากับ 400 รอบ ก็คือได้ทั้งหมด 69.98 นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่เป๊ะ แต่ผมลองแล้ว แม่ง เกือบๆเลยนะครับ ประมาณผมได้ประมาณวันละ 40% ถึง 50 บวก นะครับ ก็อยู่ที่กองที่เคลียร์ อยู่ที่นาทีที่โดน อันนี้คือตำแหน่งนี้นะครับ ไม่ใช่ตำแหน่งตรงกลางนะ ตรงกลางจะเร็วกว่านี้ คิดว่าน่าจะประมาณ 70 เลย หรืออาจจะไม่ถึงก็อยู่ที่เราแบบว่าการกดเราต้องไปทำอะไรหรือเปล่า เราไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่จริงๆแล้วเกมเนี้ยไปทำอย่างอื่น อาจจะไม่ได้ EXP เยอะ แต่สิ่งที่ได้ก็จะเป็นพวกอย่างอื่นแทน ถ้าคุณไม่ต้องการ EXP นะ อันนั้นไปทำเอาเองแล้วกันนะครับ แต่ว่า ในส่วนสำคัญผมมองว่า EXP สำคัญที่สุดในเรื่องการเล่นเกมนี้เลยนะครับ อันนี้คืออยากมาแชร์ให้การยืนเป็นเรื่องสำคัญมาก และการเซตการตั้งค่า นะครับสำหรับทุกเกมที่เป็นแนวนี้หมด เนาะผมอยากให้มองมุมนี้จะได้รู้สึกว่า วันหนึ่งเราฟาร์มเนี่ยมันยังไงเท่าไหร่ แล้วตรงไหนคุ้มไม่ใช่แบบอยู่ตรงนั้นไปฟาร์มเลยอยู่นี้ไปฟาร์มเลยมันก็ค่อนข้างจะช้ากว่าปกติ ผมรู้สึกเสียดายกับคนที่ของแน่นตัวตึง แต่เราได้มอนฟาร์มมาค่อนข้างช้า อย่างนี้เห็นไหมได้มอนเป็นกลุ่มได้อะไรเป็นกลุ่มเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควร นะฮะ โอเคเลยดีเลยมาก ทีนี้ถ้าใครอยากอยู่ clan ผมจะสอนจับมือให้นะครับ ต้องการจะเข้ามาอยู่ในกิลด์เรา ตอนนี้กิลด์เราอาจจะเพิ่งสร้างนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเข้ากิลด์เนี่ย สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ว่างอยู่ <laughs> เรียกว่าไม่มีคนเลยนะฮะ มาได้มาได้แบบสังสรรค์ในเซิร์ฟ Daddy World ได้นะครับผม โอเคเนาะการจัด skill ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้หวังว่าจะได้แนวการฟาร์มที่ผมใช้มาตั้งแต่วันแรกนะครับ ตอนนี้เวล C2 แล้ว ประมาณนี้ฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมมากสำหรับเกม Legend of YMIR มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ไปแล้ว